สวัสดีครับ หลังจากค้นหามานาน ผมพบแล้วครับว่าทำยังไงครับ สิ่งต่างๆถึงจะดีขึ้น มันคือกระบวนการ 5 ขั้นตอน ที่จะพัฒนาคนเพื่อไปพัฒนาทั้งปวงให้ดียิ่งขึ้น นึกภาพง่ายๆครับ จากสับปะรดลูกละ 5 บาทถึง 10 บาทที่ภาคตะวันออก มีคนไปตั้งโรงงานนะครับ เพิ่มมูลค่าให้สับปะรดอาจจะถึงขั้นลูกละ100 บาทก็ได้นะครับ แต่มันไม่ใช่มาเป็นลูกสับปะรดนะ มันจะมาเป็นสับปะรดแปรรูป มาเป็นน้ำสับปะรดนะครับ แล้วส่งออกนำเงินตราเข้ามาในประเทศไทยของเรา กระบวนการทำได้ครับ คนก็พัฒนาได้ นึกถึงเด็กหญิงคนหนึ่งครับ เธออยากร้องเพลงอยากเต้นรำ เมื่อเธอเข้าไปสู่กระบวนการของศูนย์ฝึก แล้วก็ผลักดันนักร้องนักเต้น เธอกลายเป็นคนที่มีอิทธิพลในระดับโลกครับ คนไทยธรรมดานี่แหละนะครับ แต่เมื่อผ่านกระบวนการดีๆ เธอก็รุ่งโรจน์ นึกถึงเด็กชายบางคนครับ ตอนเป็นเด็กเนี่ยต้องไปเตะบอล เหตุเพราะว่าพอไปเตะบอลแล้วเนี่ยมีข้าวกิน แต่ด้วยกระบวนการของการพัฒนานักฟุตบอล เขากลายเป็นนักฟุตบอลระดับโลกครับ จากเด็กที่ยากจนพูดง่ายๆนะครับ กลายเป็นเศรษฐีระดับ คิดเป็นเงินไทยก็หลักหมื่นล้านบาท ผมก็ไม่ทราบหรอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเท่าไหร่ ลองไปดูครับ นักฟุตบอลระดับเบอร์หนึ่งของโลกเนี่ย เขาเท่าไหร่ ลองไปดูประวัติของเขาก็จะรู้ มันเป็นเรื่องปกติครับ ซึ่งคนเราเนี่ยไอ้ดามเนี่ยนะครับ ที่พูดอยู่ตรงนี้นะครับ มาถึงเกมที่ 97 ขอฝากครับ กระบวนการทั้ง 5 ขั้นตอน จากเกมที่ 97 ถึง 101 เกมที่ 97 ก็จะเป็นบอกว่า ขอแค่เราเริ่มต้นนึกให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ไปต่อได้ดียิ่งขึ้น เกมที่ 98 เมื่อคนเราเนี่ยรู้ได้ดียิ่งขึ้น เกมที่ 99 เมื่อคนเราทำได้ดียิ่งขึ้น เกมที่ 100 นะครับ เมื่อคนเราเนี่ย มีโอกาสอันดี โอกาสของคนนะครับ ของคนไทยเปิดกว้าง นึกภาพบางประเทศครับ ที่เรียนจบมาแล้วเนี่ยหางานทำไม่ได้ แต่นึกภาพที่โอกาสเนี่ยเปิดกว้างสำหรับคนในการทำมาหากินหลายๆรูปแบบ จนถึงเกมที่ 101 ครับ เมื่อเราเลือกได้ดีครับ เมื่อตัวเราตอนนี้เนี่ยเลือกได้ดี มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ต่อไปครับ เรามาเริ่มเนื้อหาของเกมที่ 97 นะครับ เมื่อคนเรานึกให้ดี แล้วไปต่อให้ดียิ่งขึ้น ผมขอเล่าถึงความมหัศจรรย์ แล้วก็พลังของการนึก นึกภาพง่ายๆผมคิดนึกอะทำยังไงนะ คนไทยตัวผมเองนะครับ พวกเรา ประเทศชาติประเทศไทยเนี่ย ถึงจะเจริญยิ่งขึ้นจากนั้นเนี่ยเป็นต้นแบบ ให้กับ ทั้งโลกเนี่ยมาลองตามแบบดีๆแน่นอนครับมันจะมีคนที่ เหมือนพี่น้องอ่ะมรดกยังแย่งกันนะครับมีการล่าอาณานิคมเพื่อต้องการทรัพยากรเพื่อต้องการสิ่งดีๆของประเทศอื่นเพื่อต้องการครอบงำแต่ในโลกใบนี้นะครับก็มีคนอีกฝั่งหนึ่ง คนฝั่งหนึ่งแย่งชิงทำสงครามอีกฝั่งหนึ่ง ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นเรื่องปกติครับซึ่งคนเราเนี่ยมีการพัฒนาอาวุธก็ย่อมมีการพัฒนาวิธีการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกัน เป็นเรื่องปกติครับนี่ก็คือฝั่งนั้นครับกระบวนการชัดเจนแล้วครับสำคัญที่สุดขอแค่เป็นนึกนะครับแล้วเราก็จะเจอ ลองนึกง่ายๆทุกวันครับตื่นเช้ามาครับ ทำยังไงนะชีวิตฉันถึงจะดีขึ้นคนรอบข้างสิ่งต่างๆรอบตัวฉันถึงจะดีขึ้นพลังของการนึกจะเกิดขึ้น เมื่อเรานึกบ่อยๆนึกด้วยจิตใจที่งดงามสิ่งที่ดีงาม ก็จะถาโถมเข้ามา ลองนึกถึงใครบางคนครับซึ่งนึกในบางเรื่องจนถึงขั้นที่จะไปทำร้ายชีวิตของตนเอง นี่คือพลังของการนึกเป็นไปได้หมดครับต่อไปครับข้อ2ครับ ฉลาดสงสัยครับ คิดง่ายๆครับลองสงสัยก็ได้ครับว่าไอ้ดามเนี่ยมาทำวิดีโอตรงนี้มันส่งต่อให้ท่านทุกวันเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมนะ ถ้าเราลองกดไปฟังดูลองกดส่งต่อดูเนี่ยมันจะเป็นไปได้จริงๆเหรอผมพูดตรงๆนะครับถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ยส่งต่อวิดีโอนี้ไปโดยไม่คิดมากเหมือนกับส่งไปในไลน์เหมือนที่ผมส่งอีกไม่กี่ปีนะครับประเทศไทยของเราเนี่ยประเทศไทยที่เรารักจะมีอนาคตที่สดใสอย่างแน่นอนเพราะมันคืออะไรครับมันคือการพัฒนาคนซึ่งนำไปสู่การพัฒนาทั้งปวง แล้วเราจะนำอะไรมาพัฒนาคนครับก็นำกระบวนการ มาง่ายๆครับแล้วกระบวนการก็ชัดเจนนะครับ5ขั้นตอนมันชัดเจนแล้วครับผมไม่ได้บอกให้เชื่อครับ อยากให้สงสัยอยากให้ลองดู พลังของการสงสัยมันเหมือนกับพลังของการตั้งคำถาม ถ้าเกิดว่าเราลองไปตั้งคำถามดูวันแรกเราไม่ได้รับคำตอบหรอก แต่หลังจากที่เราผ่านชีวิตไปเรื่อย หากคำถามนั้นมีพลังมากพอ มีพลังมากพอที่จะเป็นคำถามหลักของเรา สิ่งต่างๆที่เราพบเจอ ก็จะกลายมาเป็นส่วนเติมเต็มของคำตอบนั้น อยากให้ลองฉลาดสงสัยมันเหมือนกับมีเด็กคนนึงถูกผู้คนนินทาว่าเขาไม่ดี ลองสงสัยไปอีกฝั่งได้ไหม ว่า มันจะพอมีดีอะไรบ้าง เพราะอย่างน้อยเด็กคนนั้นซึ่งมันโดนนินทาเนี่ย มันก็เกิดมาเป็นคนแล้ว แต่ถ้าเราไม่สงสัยแล้วก็ฟังง่ายๆมันประมาณว่าหูเบานะครับเห็นไหมครับนี่คือลักษณะของการฉลาดสงสัยนะครับต่อไปครับอึดเติมดีครับ โอ้โหมีคนหลายคนที่ประสบความสำเร็จด้วยความภาคเพียรแต่ถ้าย้อนถามกลับไปเขาเคยเหนื่อยไหมเขาเคยเหนื่อยแต่คนเหล่านั้นนะครับ ต้องมีห้วงเวลาที่ รู้จักให้กำลังใจตนเอง มันคือการที่เราเหนื่อย มันคือการที่เราไปทำงานหนัก แต่เราเติมความรู้สึกดีๆเข้าไปไหม เราเติมเข้าไปได้ไหมใช้อิทธิบาท4ได้ไหมฉันทะเราชอบในสิ่งนั้นไหมเรามีความเพียรพยายามไหมสนใจใส่ใจไหมเข้าถึงแก่นแท้ของมันหรือเปล่านะครับนี่คือเติมอิทธิบาท4เข้าไปในตัวงานในชิ้นงานนั้นๆมันคืออึดครับมันต้องอึดงานบางอย่างเนี่ยมันเหมือนกับเราอยากเป็นนักฟุตบอล เบอร์หนึ่งนะครับ ของประเทศไทยหรือของเอเชียอย่างนี้นะครับ คนไทยมีนะครับนักฟุตบอลเก่งๆผมยังชื่นชมเลยนะครับ เดินเท่มากเลยนะครับคู่ฟุตบอลไทยแข่งกับอินโดนีเซีย วิดีโอนี้นะครับอัดในปลายปี 2564 นะครับวันนี้คือวันที่ 31 ธันวาคม 2564 วันสิ้นปีนะครับแต่ข้อนี้คือที่บอกว่า หนทางอ่ะมันไม่ได้โรยไปด้วยดอกกุหลาบหนทางสู่ความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมเราจะเติมความรักความรู้สึกดีเข้าไปในเส้นทางอ่ะที่เราเดินด้วยความยากลำบากเราจะเติมเข้าไปได้ยังไงต่อไปครับ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับคนครับขอแค่ลองจริง ก็จะรู้นะครับมีคนจำนวนมากนะครับ มีเด็กหญิงคนหนึ่ง ซึ่งพ่อแม่เป็นหนี้จากการไปค้ำประกันคนหนีหนี้เธอเริ่มจากการเก็บขยะเก็บขยะเนี่ยมันได้วันละไม่กี่สิบบาทแต่เธอไม่ได้แค่เก็บขยะอย่างเดียวเธอไม่ได้แค่เก็บขยะวันสองวันเธอเก็บขยะอย่างต่อเนื่อง หลายเดือนจนเธอรู้ว่าขยะสามารถนำมารีไซเคิลได้พอรีไซเคิลเสร็จเธอนำไปขายเธอเริ่มรู้จักการค้าขายอีกไม่ถึง10ปีนะครับน่าจะ 8-9 ปี เธอกลายเป็นอายุน้อยร้อยล้าน ขอแค่คนลองจริงครับ ถึงตรงนี้นะครับอยากจะสรุปว่าขั้นตอนที่1ครับอยากให้ไปสัมผัสจริงๆครับพลังของการนึกมันคนเรานะครับเราไม่สามารถที่จะ ไปวิ่งวันแรกแล้วเราสนุกกับการวิ่ง แล้ววิ่งอย่างต่อเนื่องจนสุขภาพดีทุกวันเราบอกว่าเราอยาก ทำก๋วยเตี๋ยวให้อร่อย เราไปขายวันแรกเนี่ย เราอาจจะเก้ๆกังๆเราอาจจะทำได้ไม่ดี แต่ถ้าลองครบ 1,000 วันนะครับ ลองครบ 1,000 วัน จะเห็นผลครับกระบวนการ5ขั้นตอน เป็นชื่อมันนะเรียบง่ายมี5ขั้นตอนแต่การที่เราจะมันเหมือนกับการที่เราไปออกกำลังกายแล้วทำให้ร่างกายแข็งแรงมันต้องใช้เวลาครับการที่เราจะเติมเต็มคุณสมบัติทักษะดีๆให้กับชีวิตของเราเองมันต้องใช้เวลา อยากให้พวกเราครับ ลองง่ายๆที่สุดนะครับ ฟังซ้ำ จด แล้วนึกต่อนะครับจดนึกจดนึกอยู่อย่างนี้นะครับเราไปลองจริงนะครับกับชีวิต อยากให้มองว่ามันคือรางวัลชีวิตของเราเองนะครับ อยากให้ดูไปถึง เกมที่98จนถึงเกมที่101เพื่อสัมผัสด้วยตัวท่านเองนะครับอย่างเกมต่อไปนะครับเนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณพวกเราจริงๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ1ครับ ดูไปเรื่อย2บอกต่อโดยไม่คิดมากให้ประเทศไทยที่เรารักมีอนาคตที่สดใสภายในไม่กี่ปี